สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องสาวแหล่บ้านนาศูนย์หนึ่งอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ออกทุ่งมากับซุมพ่อใหญ่บุญกวมเนาะซุเพิ่นสิมาแปลงเถียงเนาะพี่น้องแปลงเถียงนาแคมห้วยห้วย <laughs> เพราะว่าอันมันควายไปแล้วพี่น้องขึ้นนั่งบ่ได้ย้านพาคนลงเนาะยามดำไร่ดำนาเกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นก็เลยสิมาแปลงมาเสริมเสามันเข้าเนาะปลวกขึ้นนะพี่น้องปลวกกัดปลวกเถียงกัดเสามันควายโลกเกกโลกเกกอยู่พี่น้องกองข้าวอยู่เทิงก็บ่ได้กองอยู่ลุ่ม สิขึ้นกินข้าวก็ย้านพาลงตอนเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเสริมเสาใหม่เนาะเปลี่ยนเสาใหม่ซะ <laughs> แม่ใหญ่ป๊อกน่ะอยู่เรือนยังมาบ่ได้เนาะร่างกายยังบ่แข็งแรงปานใด <laughs> เพิ่นสิท่าเป็นเชฟอยู่เรือนเพิ่นว่าท่าส่งสัญญาณเด้อเพิ่นว่าถ้าว่ามันแล้วไวแล้วก็ให้สะแหลเข้าเมือก่อนเนาะเมือบอกเมือบอกเพิ่นเฮ็ดกินช่วยกันอยู่เรือนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เมนูเราก็ปลาคือเก่าแหละพี่น้องยามมื้อเช้าก็แม่ใหญ่ป๊อกปิ้งมาให้แล้วตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องตอนเพลก็เพิ่นสิก้อยเนาะเอาพี่น้องตอนมาคือเพิ่นทันได้กินข้าวเช้าเนาะดูปลานิลสะแหลซื้อ
แม่นบ่เราขึ้นชมว่า
ตัวละโลเด้อมีแจ่วหมักพริกพร้อมอันนี้แม่ใหญ่ป๊อกปิ้งเนาะอาหารเช้าถ้ามีไผกิน
<laughs> เด้อน้ำเต้าหู้ก็มีเด้อ
น้ำเต้าหู้
เพิ่นเป็นคน
พี่น้ำเต้าหู้
ลุงเลงเพิ่นมักน้ำเต้าหู้เด้อก็มีคือกันอีกเราก็มีคันเพิ่นมักเราก็ได้
ทางนั้นก็ยังแขกอยู่เนาะพี่น้อง สร้างก็มานำ
ข่อยกินเป๊ปซี่ได้ข่อยน่ะ
คนหน้าไก่ก็จะมาซอยอะนี่อันนี้คือปิ้งปลามาเด้อมาเด้อลงมากินข้าวก่อนกระติกน้ำเย็น
ผู้เดียวนะแท้งมา
กินข้าวพี่น้อง <laughs> สองสองคนใช่ไหม
กินผู้เดียวแซ่บแห้งบูอยู่
ปลาตาย
ปลาตายปลานิ่น
แม่นี่บ่มันตายป่ะ
ตายนี่ได้ฮะซื้อว่านี่มาสดๆอีแม่ปิ้ง
บ่ได้บ่ได้ตายได้ไอ้ปลา ปลาซื้อสดได้ปลาน่ะ
<laughs> ไอ้ว่าจะว่าหยอกคือว่าปลาตายนี่เพิ่นเกิดมาแม่ปลาตาย
มาเป็นจิ
ลุงแรง
เอาเด้อพ่อยังพ่อยายสอนะเฮ็ดเที่ยงมื้อนี่
กินข้าว เอิ้นเพิ่นก็คือบ่มีไผมามีจิลี
มื้อมันทำไม
มาแล้วหมด
ปิ้งปลามื้อได้มื้อ
ยินแม่เราน่ะ
เมื่อแล้วเอาบ่
นี่
ยินเราให้ตอดนั่น
ปิ้งปลานิ่นเด้อพี่น้องแจ่ว
โอ้
บ่มีคนเขามากินข้าวนำจักคน
ลงมาแม่เอาด้วยอืมแม่น่ะนะเป็นว่าใช่กู
มีหลานแล้วยากหลาน ปานนั้นว่าใส่แต่กูว่าแหละแล้ว
มันหลังเห็นเบิดดอก
แม่นแล้วเพิ่นมีน้ำหลังเนาะ
เออ
จะหน่อยพ่อก็ได้เอาอ่าน
ไหนนี่เอาเพื่อแล้วบอก
อ่ากินโลดสองเฒ่านี่
แล้วว่าเอาถึงแล้ว
จักร้านเบื่อใจแหลกโบะเนาะ
จะอีแหล่จ้าหมกโบะนะ
หมอโบไปเลยอดพังบ่เว้ย
พี่น้องซันนี่มาแล้วเสือแดงมาแล้ว <laughs> นำมาน้ำหลังมามากินข้าวมากินข้าว <laughs> มันคือหูว่าลงหาปลาบ่เออเสือแดงและแดงทั้งเสือทั้งเกิบได้พี่น้องนี่
โอ้โหสุดท้ายเล่นเลย
ซื้อของกินเลยบ่มีจ้ะ
เฮ็ดปันวันเยอะเอามากินข้าวนี่มาน้ำล้างก็จะจงให้อยู่เรือนะบ่แม่นจง <laughs> ว่าใส่ใจเรือ
เฮ้วันนี้
<laughs> นั่นเลย
ก็เก้ากันปลาไว้เพื่อนจักตัวนี้
ขี้ขานอยู่เฮือนไว้ออกมาหน้า
ก็ไปกินข้าวแล้วอย่าเบิ่งซีรีส์อยู่เลยกัน
กิน <laughs> เบิ่งซีรีส์พากันติดซีรีส์พี่น้อง
คือบ่ได้นอนขึ้น
อ่า
ซีรีส์
ทางเทิงเขาเจ้ายังอั่นเอาสังกะสีออกปะป๊อกนะอ่อนอ่อนแรง
ป้าป้าก็จะ
<laughs> อยู่เรือนท่าเฮ็ดกินเป็นเชฟตอน
เขาไม่เป็นนี่
เพลข้าวเที่ยงอ้าอันนี้นะข้าวฝนตกห่ำหน้าปากห้องหั้นเด้เฮามันแซ่นั่นเป็นทิศสองทิศหั้นเด้
เขาบอกใคร
<laughs> ไปขายได้ใด
ยังดี ยังดีเนาะยังได้ทำนี้
เอาไว้กิน เออยังดีแล้วมันยังได้ส่ำนี้นะ ฝนตกห่ำรั่วๆน้ำท่วมพร้อม <laughs> ส่วนลุงมัดเบิดแล้วว่าโอ๊ยมันบ่ตกดอกแล้วว่าหั้นเด้
มันเจออยู่
<laughs> เถียงกันเด้สองผัวเมียจุเพิ่นน่ะ นี่เนาะพี่น้อง
บ่ให้มาดให้มาดบ่
เออเลาบอกให้มัดเพิ่นว่าโอ๊ยมันบ่แห้งเพิ่นว่าน่ะ มันบ่ตกดอกคันมันตกก็ตกมื้อหนึ่งสองมื้อมันดึกไปทิศสองทิศ <laughs> แหน่โอ๊ยโอ๊ยเอามากุมปีนข้าว อ่ากินพี่น้อง อ่าทางนั้นก็จุเพิ่นก็ยังกุม
เอาบอกกินแล้ว
บ่กันบ่ได้กินได้เขา
เออกระยาดีแล้ว
<laughs> บ่ได้กินนะข้าวมันมันเข้าก่อนหมู่ซั้นเด้อ
แต่เดี๋ยวแต่
<laughs>
เที่ยงจะอีกหน่วยนึงในกลางทางถึง
อ่าย้ายบ่อนเด้อแต่กี้ปลูกอยู่พู้นย้ายมาปลูกอยู่พี้เด้อพี่น้อง ตั้งใหม่ขุดใหม่เบิด
เดี๋ยวเช้าว่า
ทำอิฐซะแล้วว่าเสริมซื่อซุเพิ่นว่าย้ายอยู่นะ
เขาจะเฮ็ดให้น้องแกงลุงมันอยู่
ทำอิฐซะแล้วว่าสิมา เสริมเสาเป็นเสา
เที่ยงเที่ยงหัวเข่าทำ
ตรงนี้เขาอยู่ตลอดน้องแกงบ่เฮ็ด
ย้ายเลยซุเพิ่นว่า
อย่างที่ว่าแนวนั่งในลม
อืม
ก็สิแก้มาแก้แม่สองคน
ดินก็แข็งแหน่เด้อพี่น้องยามนี้
ตอกหัวเลยนะเอาสุดใจ
เรามาเป็นท่านผู้ชมซื่อซื่อเราช่วยหยังบ่ได้เลย
แนวนั่งในลมเนี่ย มันหัวขึ้นไปเทิงก็มันน่ะ
นี่มาหู
มายืนให้กำลังใจ
เออ
ตักน้ำให้ก็มีแรงอยู่นะ
เราก็เพิ่นคือเพิ่นเจออยู่ใหม่ในเฮือนก็มีหลาย
อยู่เรือนมันสิเงียบๆพี่น้องเอ้ยก็เลยออกมาทุ่งนาจักหน่อย
ซักผ้าใส่เนาะ
อ้าวพ่อใหญ่มันกลัวว่าซาเอกซาโทขึ้นแล้ว
บ่ได้ว่ายังบ่ลง
เอา
ว่าเพียงว่าเพียง บ่ได้ว่าว่าซะนี่วะ
ทำพูดนี่เลยนี่ ได้ได้ น้องมือ เอาไว้
จับไว้ ยืนจับตากแดดมันมื้อนี่พอดีแล้วเนาะ
กันเลยกันแล้วคูณกูโมนึงนะ
ทางนั้นน่ะเสี่ยงแหน่เด้อทางนั้นขึ้นเถียงโอกโยกเยกโยกเยกอยู่ เถียงควายน่ะจักสิพาลงตอนนั้นมีแต่คนพี่ๆ
มาต้มแซ่บแล้ว
อ่า แซ่บบ่ ซื้อไว้บ่มีไผกินมื้อนั้นน่ะอีแม่ซื้อให้ไปป่าก็กินถือมาคือเก่าบ่กิน
มาซ้อมใหม่ละ
มันจะเบิ่งดินเนี่ยนี่เห็นบ่
อ่า
มันเฮ็ดจริงไว้ต่ำนั่นเลย
มือซ้ายเพียง
สูง <laughs> เฮ็ดสูงหลายอีแม่ขึ้นบ่ถึง
แต่ว่าเช้านี่สิต่ำเพิ่นเนาะ
เราว่าเถียงนาบักขวยยังสูงเราว่า
เยอะขึ้นแล้วคันทีมันต่ำกันดิ เชี่ย
เนาะพี่น้องสร้างเพิ่นเสริมต่อ
ล้มหมดมั้ย
ได้บ่
ว้ายล้มเนาะพอดีเนาะ
พอดี อืม สนี่สู้ๆ <laughs> มาถอนอันลักเก่าแล้วพี่น้อง
แน่แน่จะบวก
ถอนเสาเถียงเก่า เพิ่นย้ายหม้องเนาะไปปลูกข้างนี้
นะ
เฮ้ย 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 เป็นจั่งใดเฮ้ย โอ้โหพี่น้องเฮือนรถจนคั่วซะนี่บั่นบ่ได้
ทำกันเบิดแล้วป่ะ เบิดแล้วเบิดนี่
ย่อได้บ่
ฮะ
เอาพยายามเฮ็ดเข้าไป ล่าสุดร่วมแรงร่วมใจกันเด้อบัดนี้
ผมไม่นอกโคตรบอล
ไป <laughs> หักออกก็ได้อยู่นะ เราก็เลยก็หักได้มันดอกอยู่เนาะ ทุกคนฟังลม เด้ เด้ เรียบร้อย
เอลี่
ซะนี่ได้ไปสองลักแล้ว
เอามือ เปล่ายังดู
<laughs> บอกยังดูบอกมาเบิ่ง อ่าทางนี้ก็ ยังแถกอยู่เด้อพี่น้อง
เพียงเดียวนี่เออ
สร้างประจำเลย <laughs> สร้างประจำนี้ไปทางใดบ่พ้นลุงเลย อีพอไปนำเอาคือเก่า สิไปอยู่แจใดก็ไปนำเอา
สองเมตรสอง
หนึ่งเส้นเลย
แดดเด้อมื้อนี้เด้อแดดแรงๆ เปิดพัดลมจนสอดจนฮอดเจ็ดโมงเช้า ไหวบ่ เพิ่มพลัง สองลักก็เซาโพโพได้ทุกคน เพราะว่าขุดเลิกฟังเลิกๆนั่นก็จะว่า
เสียเด้อ
ชีละ เก่งเติบ อืม <laughs> พี่น้องเบิ่งเสือตะอีโตนแห้งเลย เบิ่งข้างขางนะพุ่ง <laughs> กินข้าวไปหลายซะนี่กินข้าวน้อยๆ
บุหรี่ บุหรี่ซิมิง
บุหรี่ซิมอีก
บุหรี่ซิมิง บุหรี่เด้อ จะบุหรี่ข่อยเด้อ
จะบุหรี่ข่อยเด้อ
หนึ่งเมตร
กลับมาแล้วจ้า
คักเนาะบ่แลตอกเนาะ
เพื่อสิเป็นเถียงหลังหนึ่งบ่แม่นง่ายเด้อ
บ่มีบ่มีนี่เลยบ่มีกดเลยบ่มี
ขนาดได้หลายคนเด้อ
แต่ละมือ
ได้หลายคนมีแต่สร้างคนเดียวพี่น้อง มีแต่สร้างคนเดียว สร้างเซียนที่สุดคนเดียวหมวกแดง
เออเอาออกให้สีรักเถอะ แม่ได้ต้องเห็นไม่เห็นดอก
เจมาบัดนี้
ย่อบ่
ย่อเลยย่อย่อเลยเบิ่ง
โอ้ยสำนี
เอาไปซะนี่ตุ้ยเนี่ยแบกแล้ว
เอากันย่อมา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 ลุยได้
ลุยลุย
เฮ้ยสิย่อขึ้น
มาพี่โบ
อย่ายับอย่าจับตัวนั้น
เดี๋ยวจับไปทำมือ
พี่ชนพี่
จับเสา
โบพี่
เออซะนี่มันแห้งได้ อืม
แล้วเสาพี่ได้โอ้ยส่งสิลุดเองแท้นั่งไว้จับเสาไหน
จับเสาเด้อ
ก่อน
เอาลงนะบ่
เสเสเส
โอ้
เออ
มันขึ้นแต่เชื่อมันต่ำ
สูงตังยังยังพอตำ
บ่ว่าอันนี้แหละ
ซะนี่เป็นไดสีหนา
หาแนวงานประกันด้วย
บ่ได้ว่าอันนี้ต้องอันนี้
คือแฮงนี่เฮ็ดนะ
เอาเด้อขวดเด้อ
คือแฮงนี่
จับขวดมา โบโบขวดนะ
เอาขี้ดินลงเอาขี้ดินลง
อ่ะหนึ่ง
ย่ออืม นี่เนาะทุกคน
ย่างสองเส้น
เอามา
หาอีก
ยังสองเส้นสร้างไว้ยังอีกสองเส้น
เอาอีก ลองสิ
อืมเอาเอา
เอาป่ะ
เออ
เอาละ
พอดี
สูงพอบ่เนี่ยเนี่ยเบิ่งเนี่ย
ทางโล่งมันก็โล่งแหละ
ทางลงหมด
หายังมางัดก่อนก่อนครับ
เอาไม่นะพักก่อน
ย่อเลยทีมตื้มทีมตื้มแล้วหามันโล่ง
มาบุ
ย่อละทีมตึม
เอาหนึ่งตัว
สองสามอึม
หนึ่งตัว อ่าเอาละ
เรียบร้อยเอ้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 ย
งัด ทางใหม่มาใส่ได้ไหม
โงยมาทางนี้ได้
แน่มันได้เลย
เบิ่ง เบิ่งสีหน้ามือเบิ่งสีหน้าสาวนัดนะ
นี่ต่อมากับกลางมาเลยกับทุกท่าอย่างคือพี่
อืม คือสีหน้าแกล้งเนาะ
กลางทุกท่านั่นน่ะกลางตัวนี้น่ะ
โอ้ อีกเสาเด้อบัดนี้
สอดได้รุ่งเลย
เอารถ แน่นอนว่าตอกเนาะ
เอา ตั้งสองหลักแล้ว
ไปกับผู้วิบัติได้
อันนี้ก็สองหลัก
โอ้ปานนั้นยังหายได้บุเอ้ยเรื่องบา
ยังหายอยู่บ่โอ้ย
ว่าคนที่ว่าหายกันหายขึ้นจ้ะ
<laughs>
กันว่าของตูมักใหญ่กันหายบ่หายบ่จักน้ำได้ว่ะ ผมว่าได้คนเลย
เห็นไหม
แต่ลุงตายได้
นี่
เออเยอะ อะไรบ่
พามันหักก่อนเด้อตีนั้น
ขันเพิ่นดึงโดมาเลยก็กบอยู่บ่แล้วบ่ทั่วแล้วรูปอยู่หั่นแหละ
สนี่ก็มานั่งตากแดดเนาะ
นี่ไปแน่หน่อยเลย
เออรูปเลยแน่ แน่ก็ชบบิดนำเอาเงาว่ะ
มา
ย่อเด้อ
บ่นักปานใดบ่เออ
บ่ได้ดอกอันนี้
สาวน้อยเฮ้ยท่าน
เขาบ่ละก็แกกนี่เขาขี่ม้านี่ก็เล่นมาต่ำ
เจ้ามันน้องมันแดงมาก
เออก็เลยยอมทิ้งบ่ยากบ่ยาก
สาว สองสาวทำอิฐนั่นติเนาะ สนี่ไฟอย่าพุ่งออก
ขุดบ่ขุดไม้ไว้ให้มันเนาะ อ่ะชบไทยไม้นะ
ได้แล้ว
งัดไว้ครับ
เอาลงเด้อเอาขี้ดินลง
เอาบุขวดลงเอานี่
สูงเกินไหนไป พอพอพอ
ทับปีกลงได้เลย
พอก่อน
ผมเนาะ
พอ
แนมดูแนมดูมันได้บ่มันบ่ได้เทิงข้างในมันยังต่ำอยู่ได้นั่นน่ะ
ดี เออไปถึงยอดขึ้นนะครับ เออได้แล้ว
แบบนี้
เด้พี่น้องตั้งโครง
ว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
ตั้งโครงมาแล้วเริ่มตั้งใกล้ใกล้สิได้เป็นรูปแบบแล้วเด้อ
ทางผู้ชมทาง
เป็นได้ทางนี้นะ โอ้โหหาวนอนน่ะ หกเสาเด้
ทางเดียว
พี่น้อง
เอาตัวนั้นขึ้นก่อนบ่
เฮาน่ะซอยหยังบ่ได้เลยเฮาน่ะ
คนนั่ง
เฮาเป็นผู้ชมที่ดี เฮาเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
ลงมาอีกได้
ตัวนี้เราใช้ตัดกระยาวแล้ว
เอาเอา
ตอกเด้อบัดนี้ขั้นตอนตอก เบิ่งทางกลางพี่น้องมันจั่งเห็นเบิด นี่
กลางเที่ยงขาเนื้อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วตั้งโครงแล้ว
ลุกลงมาบ่
มาบุ
ลงมา
ลุกลุกกันเลย
มาทางนี้นั่นน่ะ
จัมโบ้ขึ้นท่าอีกพี่น้องมันบ่ล้ม ตอกเลยตะปูบ่เข้า
เออไว้ให้ก่อน
คือสร้างได้เนาะ
พุ่นนี่ก็บ่จักแนวสิพากย์เด้อพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน เราบ่จักวิธีเฮ็ดบ่จัก
พัดทีมได้ตอบ
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใด มีแต่มานั่งเบิ่ง นั่งให้กำลังใจ สิสวยจักหน่อยน่ะสิได้เข้าเมือก่อนเนาะ สิเมือ
เอายงดู
บอกแม่ใหญ่ป๊อกช่วยกันเฮ็ดกินไว้ท่าเนาะ คันเขาเจ้าแล้วไว
เขานี่เหลือเนี่ย เขาอยู่บ่
ขนาดว่าหลายคนเดะ
เอาตัวนี้แล้วเขาก่อนมาแหละไป เอาตัวนี้แล้วผม
เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกไปพี่น้อง
มันฆ่าตัว
ใจอยู่หันแล้ว
กลับมาบัดนี้ได้ส่ำนี้แล้วเนาะทุกคน บางอย่างสแลเมือเอาน้ำเนาะ น้ำเบิด หนทางมันยากก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง สนี่เป็นแนวใดหาวนอนวาบ
อยากนอน นอนแล้วพ่อเข้าบักซิริ
ๆ นั่น นั่นแหละเบิ่งซีรีส์เด้อ
เทียงตัวเองโลดว่านั้น
นี่เราก็ได้โครงส่ำนี้เนาะ
บอกมาโตเทียงบุ่มบับ
เบิดมื้อเด้อพี่น้องจั่งแล้วนะ เบิดมื้อก็คันมันแล้วคักกว่า เพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่าย ซุมสะแหลน่ะสิได้เข้าเมือก่อนเนาะ เมือกะเกียม เรื่องของกิน
พาอาหารเพล
แม่นไว้ให้ซุเพิ่น กับสามี แม่ใหญ่ป๊อกคั่วปลาท่าอยู่เรือนพู้นน่ะ มาเบิ่งแคมห้วย เมื่อจักมาจูบโลดเลย <laughs> ปะเมื่อจักมาจูบป้า แคมห้วยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็น้ำไม้ น้ำไม้ไผ่ป่า สังกะสีทันมุงเนาะ ยังทันว่าตั้งโครงเทิงๆ ปลาซิวนะ สร้างมีผู้เดียวสร้าง <laughs> อยู่แจได้ก็ไปนำเอาหยังมันกว่า ปะเฮาน่ะ
เดี๋ยวไปจิเหลเมื่อแหละ
เมื่อก่อนแล้ว ซุมเจ้า อั่น คันซุมเจ้าใกล้สิเข้าเมือแล้วโทรบอกเด้อสิอันนี้
เอ
เกียมไว้ท่า
อง่ายดอก
ก็จะได้ได้
อั่นกะแจรถอยู่ในรถเด้อ พ่อจะเอารถเมือเด้อ สิเมือกับอีสนี ความดันมันขึ้นแล้วสนีมันขับรถบ่ได้
โอ้ยก็กินเพื่อนยานทำได้ก็ได้
<laughs> มากินอยู่เรือนนั่นมา สิมาเตรียมของกินซอยซี่แม่
ใส่บ่แหละลุยน้ำ
พี่น้องมือเหือแล้วบาด
ไปพี่น้องสิพาทุกคนลุยทางเมือเด้อ ให้สนีเป็นมือกล้องก็สิสั่นๆแหน่จักหน่อยนะคะบ่มีไม้กันสั่น
อืม รถทางก็คือแบบมือสภาพนี่แหละขั้นหน้า
มาคืน คันนา
ไปเลย
เป็นงูใหญ่เด้อสนี
ว้าว ฮึ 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 ฮึ
อันตรายแรงอะดิ
โอ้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 กล่องสั่นเลยนะ มืออยากสภาพบนทางแหละก็คือ
เฮ้ย
ไปโลกนี่
ทางทางงาม
จุดจุด
อันนี้แล้วสนีเสียวแฮงอยู่ มันก็สิพากันไป
ว้าวข้างหน้าคนสุดเลย เฮ้ยเฮ้ย เออกูสิรอดเดี๋ยววะ
สนี
เย็นนะพี่เออ ซ่านะพี่น้องผู้เฮ้ยเฮ้ย
ดีไซน์หน่อยดีไซน์ทางหน้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันก็บ่ได้ยากปานใด
อ่าฮะนู่นนะ
นู่นนี่
ฮีโอ้โอ้
สนิ
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god,
พี่น้องพี่ ดึงซ่า
oh my god, oh my god.
เอ๊วิทย์แล้ว
หลอดตาย ถึงที่ป่าเซียนละพี่น้อง เริ่มเลย โอ้
สนิ
Oh my god, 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 โอ้โอ้โอ้ยจะขึ้นอยู่ปะวะเฮ้ยเฮ้ย Oh my god, hey,
เย้รอด
oh Oh my god หอดบาทแล้ว
ป่ะ
โอ้โอ้ โอ้ อ่า เย้
พี่น้องตอนนี้สแลกอะเขามาฮอดเรือนเรียบร้อยเนาะสนีนายก็บ่อยู่กินข้าวนำขึ้นเมือเลยจักเพิ่นพาไปไสพี่น้อง <laughs> เอิ้นกินอยู่กินข้าวนำก็ บ่อยู่เนาะ ขึ้นมาก็แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นว่าปลาก็ต้มไว้แล้วยังแต่ก้อยเนาะเพิ่นซอยไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ก้อยก็ซอยไว้มีแต่ท่าซุมพ่อใหญ่มันกวมมาส่งๆแล้วก็กินเนาะ สแลกก็คันบ่พอสแลกก็สิไปซื้อลาบซื้อก้อยมาเติมอีกเนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้มแม่ใหญ่ป๊อกทุกคน จักเพิ่นไปทางใดละเพิ่นอยู่หม้องหนึ่งนี่ มาเบิ่ง ต้มเดี๋ยวสุกเรียบร้อยเพิ่นว่าปลา อันส่วนตัวก้อยเพิ่นเอาไว้ในตู้เย็นเนาะสแลสิไปซื้ออันลาบซื้อก้อยมาเติมอีกย้านบ่พอกินเนาะ ทุกคนเบิ่งอันหน้าสแลนะมีแต่สิวเด้อ สิวขึ้นเด้อช่วงนี้ <laughs> สิวขึ้นหลายๆสแลใส่อันพวกครีมกันแดดหน้ามันๆแหน่เนาะสิวมันก็เลยเริ่มขึ้นสแลเป็นคนมักมีสิวแต่ใดมาแล้วมักเป็นสิวอักเสบอีกต่างหากเนาะ โอเคเนาะบัดนี้นะ สแลก็สิได้จบคลิปไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสิไปหาซื้ออันของกินมาเติมให้ซุเพิ่นนี่ก่อน <laughs> ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบายสวัสดี